เฮ้ยเหลือแต่บอทเลยหมายถึงว่า
มีคนด้วย
มีคนอีกแล้วแล้วคิดว่าไม่มีปืนอีกแล้วใช่ไหม
ไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เหี้ย
โอ้ย
โอ้ยอยู่ล่างตัวหนึ่ง อยู่ที่พี่ตัวหนึ่งเฮ้ยชุบเพื่อนอยู่มันชุบเพื่อนอยู่
แม่ ติดลูกซองว่ะ
โอ้โหสองตัวทิว ไม่ไหวหรอก ไหวหรอวะ
ทำไมมันยืนอย่างนั้นวะ
โอ้โหเหลือบานเลย
ทิวท้ายเรือ โอ้ท้ายเรือสามตัวทิว เฮ้ยมันมีสองตีเว้ย
เขา M4 ข้างล่าง
มันอยู่ข้างใต้สองตัว
เฮ้ยเย็ดแม่ว่าเอาว่ะเอาว่ะ
โห
ว่ากำนัน ลุงกำนัน
<laughs>
แต่เลือดไม่มีเลยว่ะ
เนี่ยศพเขาข้างหน้าเลย M4
ไม่มันไม่มีเลือด
ยิงแล้วเนี่ย
เฮ้ยเอ็กเคว่ะ
เฮ้ยสองตีมัน
เอาว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยไม่เหลืออีกตัวนึงอันนี้หมดแล้วเหรอเหลือทิวคนเดียวเหรอ
ยังเหลือตัวนึงเหลือตัว ท้ายเนี่ยเหลือตัวท้ายเนี่ยแหละ
อ๋ออยู่ในห้องอยู่ในห้อง มันจะมาชุบเพื่อนมันเนี่ย
เดินมิดเลย
อยู่หน้าพี่อยู่ตรงเนี้ย เรื่องไงมันออกมาแล้วไอ้สัตว์ เอาวะเอาวะ
ต้องปั๊มยาก่อนนะ
กูตาย ยิงกูใหญ่เลยสัตว์ยิงกูใหญ่เลย เฮ้ยมันโดดนี่ทิว
ไม่โดด หมด เย้เคหมดเฉยลุงกำนัน ลุงกำนันยิงหมดว่ะ เฮ้ยมีคนว่ะอยู่ระเบียงซ้ายมือเนี่ยระเบียงข้างมึงอ่ะ
เออ มันออกแอบระเบียงไอตัวเมื่อกี้มันออกแอบระเบียง
เออซ้ายมือเนี่ย อันแน่
อ้าวไปไหนนั่นไงนั่นไงนั่นไง
อันแน่
ก็ตอน ไอตัวนี้แหละที่พี่บอกว่าตอนแรกนึกว่ามันโดดอ่ะไอตัวนี้แหละ
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติม SausageMan ราคาถูก ตอนนี้ทาง Top Up Gamer ได้มีบริการเติมเกม SausageMan แล้วนะครับ ใช้เพียงเลข ID ในการเติมหลังจากนั้นนะครับ รอเพียง 5-10 นาทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมใช้บัตร Razer แท้ทุกใบนะครับ ไม่มีโดนแบนปลอดภัย 100%แน่นอนนะครับ และทางร้าน Top Up Gamer นะครับ ได้มีบริการเติมเกมอื่นๆ อีกมากมายนะครับ เช่น ROV Free Fire Hearthstone PUBG Mobile Legends of Runeterra LOL Wild Rift เพียงคุณแอดไลน์ไปที่ @topupgamer นะครับอย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะครับไม่งั้นจะหาไลน์ไม่เจอนะเติมถูกเติมเร็วเติมปลอดภัย 100%ต้อง Top Up Gamer ครับอย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะครับสำหรับใครที่กำลังหา ID เกม Sausage Man หรือว่าหาชุดที่ไม่วนกลับมาขายแล้ว สามารถทักมาซื้อที่เพจ SSM Shop ได้เลยนะครับและเพจนี้ก็มี ID Sausage Man ให้เราเลือกซื้อเยอะแยะมากมายเลยนะครับหรือว่าให้เพจนี้ช่วยหา ID ก็ได้นะครับทางร้านนะครับรับซื้อ ID ราคาร้อนด้วยนะครับผมรับประกันทุก ID สะดวกและปลอดภัยแน่นอนครับ
พระเอกสุด
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่
ตรงนี้หมวก สาม
ล่างเหรอ
ข้างล่าง มี
โยนแม็กยูมีให้หน่อยดิ Thank you
ใครมีคูณ3ไหมวะ แลกกับคูณ4ไม่มีใครอยากได้คูณ4
มีคนยิงมาจากทางเรือ
มีคูณแปดกูมีคูณแปดมาเอาดิ
ใครเดินอ่ะ
เฮ้ย
น็อก
เฮ้ยใครเช็คไว้ข้างบนวะ
มีคนยิงเลเซอร์มานะ
น็อกน็อกน็อกเลเซอร์น็อกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงใจเย็น
มีลูกทองสัก5 นัดไหม 20 นัด ก็ได้
สามตัวบนเรือ
สามตัวเลยเหรอเยอะไปนะ
น็อกไปตัวหนึ่ง
ไหนพี่เอก
อยู่ตรงนู้นน่ะ
Marking target location.
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
อ๋ออ๋ออ๋อ
Spot an enemy. Marking target location.
โอเค โหแค่อีกเอียงหัวออกมา
ว่าขึ้นไปกูตายวะ
เดี๋ยวเพิ่งขึ้นเดี๋ยวเพิ่งขึ้นมันแอบอยู่
ส่องอยู่เนี่ย
เรือน็อกหนึ่ง
น็อกเหรอ
ไอเลเซอร์ยังไม่น็อกดิต้องสองตัว
เฮ้ยตัวเลเซอร์ปะ
ขึ้นแล้วนะขึ้นแล้ว
มันลงมาชกเพื่อนมันลงมาชุบเพื่อนอ่ะสองตัวนั้นอ่ะ เจอไหม
ข้างล่าง
น็อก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 
มีอีกตัว
เฮ้ย ยิงหน่อยอยู่ข้างล่างยิงหน่อยอยู่ข้างล่างเจ็บแล้วเจ็บแล้วเออตัวนั้นแหละ
ตาย อ้าวไอ้เชี่ยมีไทม์โฟด้วยบนเรือยัดเข้ขอบใจนะเพื่อน skill เต็มเลยข้างบนอ่ะ skill กิ้งเต็มเลย
มีคูณแปดอะตรงเนี้ย
พี่ไม่ได้เล่น snipe ว่ะตอนเนี้ย พี่จะเข้าไปลุย เนี่ยมีคูณแปดด้วยใคร
อืม เอาไปเถอะ เอ้ยหนูเอาพูดผิด แต่คุณ 15 แล้ว
มีคนบิน มีคนบินมา
เฮ้ยมีคนบินมา
ไม่ใช่
บนหัวบนหัวบนหัวมีคนบินมา
เพื่อนมันบอกวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันตีคนละตีแล้ว ผมบินขึ้นเรือมา
คุณแปดไหนวะ
นี่ไงนี่ไง
อุ้ย บนหัวบนหัว
หัวบินขึ้นมา
Is down.
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
Please pick up my respawn point.
น็อกแล้ว
Thanks.
ชุบพี่เอกคนเดียวพี่เอกตาย
ขึ้นไปยังไงอะ
อ่ะ อีเอ้ย
อ๋อ
<laughs> สองรอบแล้วกู อะไร
ว้า
อ่า
เดี๋ยวไปชุบให้ รอแป๊บ
ตรงที่ชุบ
ฮะ ที่ชุบใคร
ตรงนี้เต็มเลย3ตัววิ่งมา3ตัว
Spot an enemy.
ไหนวะที่ชุบไหน
น็อกหนึ่ง
ไม่เห็นนะไอ้สัตว์อยู่
ซ้ายมือเก้าซ้าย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 
อ๋อโอเค ไม่เห็น
แล้วไงวิ่งหน้าเก้าแล้ว โอ้วิ่งกิ้งมาอีก
เฮ้ยมันหวาป่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันหวาป่ะ
หมด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีใช่ป่ะหมดยัง ยังนี่ว่า
เฮ้ยบินมาอีกว่ะ หรือบอทวะ
ไม่ใช่ตัวหมดยังอ่ะตีมันอ่ะ
หมดแล้วมันหมดแล้วมันหมดแล้ว
หมดแล้วคิวอะหมดแล้ว
โอเคโอเค วิ่งเก็บของก่อน นี่เก็บของแล้วเก็บ ตรงนี้มี skill กิ้งด้วย ตัวเนี้ย
นี่ก็มี โอ้โหเกาะสามเกาะสี่
Marking target location.
โยนไว้ให้ละของ
โอ้ยได้ที่เฮียนี่ก็ครบเกือบครบไปแล้ว
เฮ้ยที่มังกรมาบนหัวกู ไอ้เชี่ยเอ้ยบนเรือบนเรือ โอ้ยสัตว์เอ้ยกูโดนเฉย น็อกหนึ่ง บนเรือนะ บนเรือบนหัวเรือบนเลยปะ
น็อก น็อกสอง
สวยสวย กูโดนหลังว่ะเมื่อกี้
เฮ้ย
บอดมีบอดหลังพี่อะ มังกรยังไม่หมดยังอะตีข้างบนอะ เนี่ยตีมังกรพังเลยจบเรื่อง เฮ้ยมียังมีคนอยู่ น็อกน็อกบนเรือน็อก ระเบียงเรืออยู่
ไม่เห็นตัว
นี่มันอยู่ข้างใน ไหนวะ เพื่อนมันอยู่ไหนวะเช็คขึ้นไปข้างบนแล้วอ่ะ
ไหนวะ
มันวิ่งอยู่เนี่ยใต้วะ
ได้ตีนเหรอวะ
ใต้ตีนน่าจะใต้ตีนวะ
ได้
ข้างล่างเปล่า
เออ
เฮ้ยนะผม น็อก
ชิบหาย
หมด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 
โอเคโอเค มีใครวะ
ซ้อมซ้อมซ้อมเพิ่งได้ปืนใหม่ลองซ้อมดู เด็กตี้เดียวนี่
น่าจะตีคนนะ
โคตรโหดโคตรอันตราย
เฮ้ยหน้าผม โอ้โหโคตรสวยเลย
เฮ้ยเจอแล้ว
Is eliminated.
โอ้โหสวยจัดหน้าผม หน้าผมเลย
Please pick up my respawn coin. Thanks.
สามตัวบนหินด้วยไอเดียบนหัวบนหินหน้าเนี่ย
อุ้ยอุ้ย
ขึ้น ไปโอ้โห
Is down.
โอ้ยเอ้ย
โอ้โห
เลย
อึ๊บไว้แบมมันโผล่มาแล้วเห็นไหม ใจเย็นนะแบมมันอยู่กันครบเว้ย
ครบตี้เลย
โอ้โหมันออกล่าแล้วมันออกล่าแล้วเราอยู่นิ่งๆไว้ก่อนนี้ อุ้ยอุ้ยข้างหลังแบมสายเห็นเปล่ามันกิ้งไปแล้ว
ไม่เห็นไม่เห็นแบบ
ไม่เห็นหนูได้ไงวะ ไม่เห็นหนู
อย่าข้างหลังก็เข้าอีก นั่นไง <laughs>
เอาวะ อยู่วะ
เอาว่ะ ลอยงี้ลอยงี้
สวยสวยสวยแล้วพลาดเอง ไอ้เหี้ยกิ๊ก